สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราชาวปฐมวัยKoratcityค่ะ คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นนะคะ เกมนี้ชื่อว่าเกมอัศวินต้านโควิดค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ตะกร้าค่ะ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านที่สามารถหาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ที่เราสามารถใช้ป้องกันเจ้าเชื้อโรคที่สามารถจะมาแพร่โควิดใส่พวกเราค่ะ วิธีการเล่นนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ใช้ตะกร้านะคะ แล้วก็เลือกสิ่งของที่จะสามารถต้านโควิดได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณครูทรายเป็นผู้สาธิตนะคะ อะไรเอ่ยที่สามารถนำมาใช้ป้องกันเจ้าเชื้อโรคไวรัสโควิดได้ค่ะ ครูทรายเลือกเลยค่ะ ชิ้นแรกคือสบู่นะคะ ชิ้นที่สองคือหน้ากากอนามัยค่ะ ชิ้นที่สามจะเป็นสเปรย์นะคะ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะ หมดหรือยังเอ่ย พอหรือยังคะคุณครูทราย น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆนะคะ สามารถหยิบและเลือกอุปกรณ์ที่ถูกต้องได้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็นะคะ ชวนเด็กๆคิดเด็กๆคุยนะคะ ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาในตะกร้านี้ทำอะไรได้บ้าง ป้องกันได้แบบไหนนะคะ หรือถ้าเด็กๆตอบไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ก็แนะนำนะคะ แล้วก็สอนเด็กๆไปด้วยได้เลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย